โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ผิดหวังอะทรงเนี้ย โอ้ ตัวแรงอะ โอ้ ฟอร์ซ่าเต็มระบบอะ สวัสดีครับอยู่กับผม Phatพาไป สวัสดียามดึกฮะ 5:18 น.กับอุณหภูมิที่ เย็นๆนะวันนี้เย็นๆชลบุรีก็เริ่มเย็นแล้วฮะ ตามที่กรมอุตุประกาศนะว่าจะเริ่มเย็นตั้งแต่วันที่ 20 นะ วันนี้ก็วันที่ 21 นะวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม 2566 ฮะ วันนี้ก็เข้ากะ ดึกอะวันที่ 2 ทำงานอีก 2 วันก็ จะสิ้นสุดการทำงานของปีนี้แล้ว วันสุดท้ายผมก็จะลาพักร้อนนะ โอเคไปได้ วันนี้พามาเส้นทางพนัสนิคมชลบุรีอะออกเส้นหลักเลยวันนี้เส้นใหญ่ ต้องไปกลับรถก่อนนะทุกคน คึกคักเหมือนเดิมครับตีน้อย สุกี้ตีน้อย โอ้นั่นมันไฟรถอะไรนะ วิบวับวิบวับอีกแล้ว ค่ำคืนนี้ก็คึกคักเหมือนเดิมฮะ โอ้รถลูกพี่ใหญ่นั่นเองฮะ ก็ ออกลาดตระเวนฮะ โอ้สบายสบาย กาดดึกก็จะสบายสบายเนี่ยฮะรถไม่เยอะฮะ ชิวๆเรื่อยๆฮะกับบรรยากาศที่โอ้วันนี้เย็นสบายเลยนะ27 องศาตอนนี้ รถก็เยอะอยู่นะวันนี้ จะเที่ยงคืนแล้วอ่ะรถยังวิ่งเยอะอยู่ฮะ แซงดีกว่าฮะขับตามรถบรรทุกเนี่ยอันตราย บรรยากาศค่ำคืนนี้ที่อมตะซิตี้ชลบุรี มาดูซิว่าการเดินทางไปทำงานของผมในค่ำคืนนี้ ระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างฮะ ขี่ไปเล่าไปฮะกับน้องซ่าฮะ ขี่ไปเล่าไปฮะกับบรรยากาศที่ กำลังสบายนะวันนี้ ลมหนาวลงมาแล้ว ประมาณพรุ่งนี้น่าจะเย็นกว่านี้ฮะวันนี้ก็เริ่มพอได้สัมผัสได้ว่าลมหนาวลงมาแล้ว แต่ที่บ้านผมน่าจะหนาวกว่านี้นะ ลมน่าจะแรงอะดูแล้วถ้าบรรยากาศชลบุรีประมาณนี้ เพราะว่าลมหนาวมันจะต้องผ่านแถวบ้านผมก่อนนะ <laughs> บรรยากาศวันนี้ก็ รถติดเหมือนเดิมนะ เราก็ คันแรกเลยฮะ โอ้รถเยอะครับวันนี้รถเยอะ Happy New Year วันนี้ก็เปิดไฟประดับเหมือนเดิมมาโอ้วัยรุ่นสร้างตัวฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่ผิดหวังอะทรงเนี้ย <laughs> เวฟตัวแรง วันนี้รถเยอะนะ ผิดปกติอะ ถ้าวันศุกร์เนี่ยโอเคอยู่นะแต่วันนี้วันพฤหัสนะ วันพฤหัสก็คึกคักฮะคึกคักถือว่าคึกคักนะถ้าแบบเนี้ย
Okay.
วันนี้ก็ไฟประดับสวยงามเหมือนเดิมฮะ Happy New Year 2023 นะ โอ้เสียงวัดวัด เสียงนี้ต้องบิ๊กไบค์แน่นอนฮะ นั่นไงบิ๊กไบค์ โอ้ตอนนี้หมอกลงที่หมวกกันน็อกผมหนักมาก อากาศข้างนอกมันเย็นนะทุกคน โอ้วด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  วดวดวดแล้ว เอาแล้ว เสียงที่แสนจะ ไพเราะเพราะพริ้ง โอ้เวฟตัวแรงอะ โอ้ฝั่งนู้นก็เบิร์นตัดเสาระเบิดอะ <laughs> โอ้โหมองไม่เห็นรถนะแต่ได้ยินเสียง เวฟนี่ตัวแรงจริงอะ ไฟแดงคือนานแท้เนี่ย อุ้ยข้างหน้าไฟเขียวแล้วทุกคน เฮ้ย เสียดาย ไม่ทันนะถ้าตรงนี้ไฟเขียว ฝั่งนู้นมันเขียวแป๊บเดียว ไฟแดง2นะ ตรงนี้ไฟแดง1 โอ้รู้สึกเหมือนจะเจ็บคอฮะ ลมหนาวมาแป๊บเดียวเองมีอาการเลย อุ๊ยเสียงบึ้มบึ้ม ข้างหลังผม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอ้ ตัวแรงอะ โอ้ Forza เต็มระบบอะ โอ้โห โอ้โหเต็มระบบอะเต็มระบบ ลั่นเลยลั่นเลย โอ้โหพร้อมไฟเขียว ไฟเขียวนานไว้วันนี้ พระเจ้า Forza เต็มระบบอะเมื่อกี้ ท่อลั่นๆฮะชุดคาร์บอนรอบคันนะโอ้โห แหมเสียดายนะมันมืดไปหน่อยอะมองไม่เห็น แบบว่าไม่เห็นความหล่อแบบว่า แบบสว่างสว่างเลยอะมันมืดไปอะเฮ้ยไม่รู้เลยว่าสีไหนเมื่อกี้ สีเดียวกันกับของผมหรือเปล่านะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆอะ โอ้ หล่อมากหล่อมากลั่นเลยอะ แหมมันเป็นไอดอลของผมนะ <laughs> ไอดอลเลยนะ ไอ้ผมก็อยากได้แบบนี้แหละแต่ติดปัญหาที่ตังค์นี่แหละ <laughs> เฮ้ย มีตังค์ก็อยากจะเปลี่ยนแบบนั้นนะ ตังค์เรามีอะแต่ว่ามันต้อง คือมันเสียดายอะทุกคนมันเสียดายตังค์อะคือจะไปแต่งแบบนั้นมันก็ได้นะแต่ว่า มันต้องใช้หลายทางอะ ถ้าไปลงทุนที่รถหมดเนี่ยมันก็ ยังไงอะคือเราแต่งไปแล้วเราก็ มันก็เท่จริงอะแต่ พอแต่งเสร็จแล้วมันไม่สบายใจทุกคน เพราะว่าตังค์เราเอาไป แต่งรถเยอะเกินไปอะไม่ได้ไปทำอะไรเลย ก็แต่งแค่พอหอมปากหอมคอฮะ <laughs> แต่ใจจริงผมว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยนะก็อยากให้รถตัวเองนี่หล่อฮะอยากสวยอยากหล่อฮะ พอเห็นรถหล่อก็เราก็อยากได้นะ แค่เห็นก็พอใจแล้วแหละเมื่อกี้ก็โอ้โหลั่นๆเนี่ย ข้อบึ้มๆเลย แหมผมได้ยินบึ้มๆตั้งแต่สี่แยกไฟแดงเลยแหละ ตอนแรกผมก็เอะใจ Xmax หรือเปล่านะ พอส่วนมากบึ้มๆนี่จะเป็น Xmax อะ Forza เนี่ยนานๆทีก็จะได้เจอนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะจะเจอ Forza ส่งซิ่งเต็มระบบเนี่ย ยากมากนะ ส่วนมาก Forza ก็จะขี่ทรงลุงนี่แหละทรงลุงเนี่ยเยอะฮะ เจอทุกวันฮะทรงลุงแต่ผมไม่ค่อยโฟกัสหรอกรถที่ เดิมๆอะ คือมองไปมันก็งั้นๆเลยฮะเพราะว่ารถเดิมเนี่ย แต่ถ้าวันไหนที่ผมเจอ Forza เนี่ยแบบว่าทรงหล่อมาเนี่ยเต็มระบบเนี่ย เราต้องมองฮะมันต้องมอง เวลาเห็นแล้วเอ้ยนี่แหละรถเราต้องแนวนี้แหละดูเป็นแนวทางไว้ฮะแนวทาง ว่าจะแต่งรถเราเนี่ยแนวไหนอะ อย่างเห็นสีเดียวกันอย่างเงี้ยเฮ้ยล้อสีนี้เนี่ย รถเรามันจะสวยไหมนะ เราก็มองสีล้อไว้ก่อนสีนี้ก็เข้ากันดีเว้ย สีน้ำเงินเขียวแดง คือจริงๆมันก็หล่อนะทุกคนมันหล่อทุกสีแหละ แต่อย่างว่าเราต้องเลือก อะเราต้องเลือกสีที่เราถูกใจที่สุดอะ อย่างเขียวผมก็เล็งไว้นะ แต่เหมือนมันจะเป็น สีแบบว่า เป็นสีกระแส คือมองตอนแรกมันก็สวยนะ พอใช้ไปนานๆเหมือนจะเบื่อไวอะ ผมว่าสีน้ำเงินน่าจะอมตะนะ สีน้ำเงินมองยังไงก็ยังหล่อ มันนานแล้วนะสีน้ำเงินเนี่ย ออกตั้งแต่เห็นเขาใส่กันตั้งแต่ปี 2022 นะ ก็ยังหล่ออยู่นะ แต่สีเขียวนี่เพิ่งมาเริ่ม เนี่ยปี 2023 อะแล้วมันมีเขียวหลายเขียวนะ เขียวลีโอเขียวเงาเขียววิบวับนะ <laughs> แล้วแต่เขาจะเรียกไม่รู้ก็เรียกว่าเขียวอะไรนะก็แล้วแต่ชอบเขียวไหนเราก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะเอาไปให้ร้าน ทำสีเนี่ยจัดให้ฮะ โอ้คุยยาวเลยฮะผมจะแซง10 ล้อนะ โอเคโอ้ยหลุมแซงดีกว่านะเปิดไฟเลี้ยวหน่อยฮะ ลูกพี่ใหญ่เขาจะได้รู้ว่าเราจะแซงฮะ คนขับรถบรรทุกเนี่ยอันนี้ใส่ดีฮะ เวลาเรากลับบ้านอย่างเงี้ยเขาจะเปิดไฟเลี้ยวไว้นะเปิดไฟบอกว่าไม่มีรถมีรถนะห้ามแซงอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าดีฮะ แต่อย่าไปทำให้เขาโมโหนะรถบรรทุกหนักอย่างเงี้ยอย่าไปเบรกอย่าไปตัดหน้าเขาฮะ รถหนักนี่มันเบรกยากฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องรู้จังหวะเขาด้วยฮะ ไปตัดหน้าเขานี่ไม่ได้นะทุกคนอาจจะโดน เสยท้ายได้นะ โอ้วันนี้ก็หลายเรื่องเลยนะเนี่ยเข้าสู่เขตนิคมฮะ บรรยากาศเข้าเขตนิคมวันนี้ก็พอมีรถวิ่งอยู่ฮะ แต่ก็ไม่ค่อยคึกคักนะเมื่อวานจะคึกคักกว่านี้ฮะวันนี้มีอยู่1คันนะเจอแล้ว1คันนะ ของผมเดียวๆเลยนะวันนี้ทีมงานหายไปไหนหมดเนี่ยโอ้ย 5 ทุ่มครึ่งแล้วทุกคนมีหน้าละ <laughs> 5 ทุ่มครึ่งแล้วตอนเนี้ย อุณหภูมิโอ้25 องศา พระเจ้าว่าแล้วทำไมมันเย็นแท้วันนี้เนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีมากวันนี้ผมใส่เสื้อกันหนาวมาเลยวันนี้เดี๋ยวจะใส่เสื้อกันหนาวทำงานเลยวันนี้ แหมเปิดพัดลมหน่อยนะเย็นๆในโรงงาน <laughs> อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะใกล้จะถึงที่ทำงานผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ